ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างเปิ้ลดิเรกบาร์เบอร์นะครับ วันนี้ก็จะมาตัดผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาในทรง crop top fade นะครับจะเป็นสไตล์ของช่างเปิ้ลนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube TikTok นะครับ Facebook นะครับ แล้วก็IG นะครับดิเรกนะครับ แล้วก็แฟนเพจดิเรกคุณเพิ่มนะครับ วันนี้ก็จะมา ตัดผมครับ แบ่งปันเทคนิคดีๆนะครับ ให้กับช่างใหม่นะครับ นี่ครับ เริ่มแรกนะครับ ช่างเปิ้ลจะแบ่งเป็นสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ แล้วก็จะเล็มผมหน้าก่อนนะครับ เล็มไม่เท่ากันเลยนะครับ เพราะว่าทรง crop top นี่ข้างหน้าค่อนข้างจะสั้นนะครับ แต่จะสั้นจะยาวเราก็มา ปรับปรุงได้นะครับ ตามความเหมาะสมนะครับ ตามลูกค้าหรือเราชอบก็ได้นะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting strong.
ครับเราก็มาตัดฝั่งซ้ายนะครับ แล้วเราก็ใช้ปลายกรรไกรนะครับ เอียงประมาณ 45 องศานะครับ พอยต์เข้าไปนะครับ เพื่อให้ปลายผิวนะครับ
Down from London to Taiwan.
นี่ครับ พอยต์แทงเข้าไปนะครับ ใช้กรรไกรคมนะครับ
Try to protect your
มาถึง ทางด้านซ้ายนะครับ ช่างเปิ้ลวันนี้จะไม่ใช้ปัตตาเลี่ยนขึ้นทรงนะครับ จะใช้ การขึ้นทรงโดยหวีและกรรไกรคมนะครับ
Heroes tonight.
ตั้งทรงเลยครับ ตามที่เราชอบนะครับ วันนี้ทรงที่ช่างเปิ้ลจะตัดคือ crop top fade นะครับ ก็จะตั้งทรงสูงหน่อยนะครับ
We are heroes tonight.
นี่ครับ ทางด้านซ้ายก็เหมือนทางด้านขวานะครับ ก็ตั้งทรงสูงหน่อยนะครับ ขอบนี่เราจะเอาออกจาก ศีรษะเราไม่มากนะครับ แทบจะชิดเลยนะครับ มาถึงช่วงนี้นะครับ คือการแบ่งผมนะครับ แบ่งให้เป็น3ส่วนนะครับ กลางก็จะเหลือแบบที่ช่างเปิ้ลแบ่งนะครับ แล้วก็ตัดเอา ความยาวออกนะครับ ช่างเปิ้ลก็จะเลือกเป็นการ point เข้าไปนะครับ 1
And don't show any
ก็พอยเหมือนเดิมครับใช้เกณฑ์ตัวแรกนะครับเป็นหลักนะครับ
town to town, from
แล้วเราก็จะมาตัดทางด้านซ้ายของช่างเปิ้ลนะครับไม่ต้องพอยนะครับตัดออกเลยนะครับ
to protect your soul. We are
ไล่มาให้ถึงเกือบช่อหน้านะครับ เราจะมีเกณฑ์ที่เราตัดไว้แล้วนะครับ ไล่ลงมาเลยครับ
heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly
ไล่มาเรื่อยๆนะครับ
the sky. We are heroes tonight. Yeah.
เห็นไหมครับเราจะมีเกณฑ์หลักๆของเราไว้แล้วนะครับเราก็จะตัดตามที่เรามีเกณฑ์นะครับเกณฑ์ไว้นะครับ
We are heroes tonight.
ข้างบนก็จะมี texture นะครับส่วนด้านข้างนะครับช่างเปิ้ลก็จะเลือกเปิดที่เบอร์2นะครับเบอร์2นะครับไถขึ้นไปเลยนะครับ
We are heroes tonight. We will fly above the sky.
ไถขึ้นไปเลยนะครับเผินขึ้นไปให้สุดเลยนะครับเราจะไม่ชะงักไว้เลยนะครับไถขึ้นไปเลยนะครับ
Yeah, I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องดิเลก ช่องช่างเปิ้ลดิเรกบาร์เบอร์ด้วยนะครับตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับจากก่อนหน้านี้ชื่อดิเรกบาร์เบอร์นะครับชื่อช่อง YouTube ช่างเปิ้ลนะครับ ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นช่างเปิ้ลดิเรกบาร์เบอร์นะครับเพื่อที่จะ
Nightmares creep
กดติดตามกันได้ ง่ายขึ้นนะครับ
while you and me repeat. This bittersweet heat is
นี่ก็บรรยากาศร้านของช่างเปิ้ลนะครับ เป็นไงครับ หารูปเก่าๆมาแขวนครับ เพื่อสร้างบรรยากาศและอารมณ์ของทั้งช่างและก็ลูกค้านะครับ
Heart on fire.
เมื่อกี้เราเปิดทรงด้วยเบอร์2ใช่ไหมครับเพื่อนๆแล้วเราก็เอาเบอร์1มาเปิดต่อตามต่อนะครับคือการไล่เงานะครับเพื่อนๆหรือช่างใหม่นะครับก็คือ2แล้วก็ 1.5 นะครับ ไม่ต้องโยกนะครับเอาตาม step เลยนะครับเอาตาม standard ของฟันรองที่มันมาเลยนะครับ2แล้วก็ 1.5 เลย จะได้ไม่งงครับ เผินอย่าไปยุบเข้าไปที่เราตั้งทรงไว้นะครับเผินตามที่เงาเฉยๆนะครับ
Set my heart afire. Yeah.
เจาะเพื่อไล่เฟดนะครับ ตัวนี้เราก็จะใช้ Andis Slim Pro Line นะครับในการเจาะครั้งนี้นะครับ
Stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within. Mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
ส่วนเราเจาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ฟันรองเบอร์1นะครับ ไม่ต้องโยกฟันนะครับ ไถเผินขึ้นไปเลยนะครับ เพื่อไปเชื่อมกับเบอร์ 1.5 ที่เราเปิดไว้แล้วนะครับ ไปเชื่อม 1.5 นะครับ ไม่ใช่เลยไปเบอร์ 2 นะครับ ที่เราเปิดไว้ตอนแรกนะครับ ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเริ่มมีเงาขึ้นมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ คืออย่าไปกดลงไปนะครับ อย่าไปกดฟันนะครับ ช่างเปิ้ลจะเอียงฟันเห็นไหมครับเอียงอยู่ที่ 45 องศานะครับ กินประมาณ 3-4 ซี่เท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะกินเต็มหน้าฟันนะครับ ถ้าเรากินฝั่งใดฝั่งหนึ่ง และฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ มันจะไปกินผมนะครับ ทรงจะเสียเลยนะครับ เราก็ต้องใช้การตะแคงฟันนะครับ เราก็จะสะบัดนิดนึงนะครับ ปลายๆนะครับ
Connect the dots straight to the start of intoxicating want. Lingering touch, these soft words whispered in the dark, set my heart on fire.
มานี่นะครับ ใช้เบอร์ 0.5 นะครับ เราจะใช้ 0.5 นะครับ มุมฟันปัตเตอร์เลียนนะครับ เป็นไงครับ ลบขอบเอี่ยมแล้วนะครับ ที่เราเจาะเมื่อกี้นะครับ เราใช้ 0.5 ตะแคงฟันนะครับ กินประมาณ 4 ซี่ 5 ซี่นะครับ ของมุมด้านซ้ายนะครับ เห็นไหมครับ มาถึงขั้นตอนด้านบนนะครับ เราก็ที่เราได้ระยะความยาวของทรงผมแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาไล่ point ปลายผมนะครับ โดยเอียงกรรไกร 45 องศานะครับ แล้วก็ point ลงไปนะครับ เพื่อให้ผมมี texture นะครับ แล้วก็มี volume หรือ volume นี่นะครับ ให้มันดูเท่ดูดีมีสไตล์นะครับ เมื่อกี้เราจะใช้การตัดเหมือนเดิมครับ เพียงแต่เราจะมาตะแคงฟันกรรไกรนะครับ 45 องศายังไง เอียงยังไงก็เอียงอย่างนั้นเลยนะครับ ให้ไล่ลงมาเลยนะครับ แล้วก็ไล่มาเกือบถึงช่อหน้าเลยนะครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ คือผงแว็กนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ก็คอมเมนต์มาถามได้นะครับ ว่าผงแว็กอะไรนะครับ มันมาจะสร้าง volume ให้เส้นผมนะครับ ให้ดูมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็ดูมีสไตล์เห็นไหมครับ พอช่างเปิ้ลใช้ผงแว็ก ปกติเราจะใช้แว็กเป็นน้ำนะครับ แต่อันนี้เราจะใช้เป็นผงนะครับ มันก็จะดูไปด้านๆไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่คือก่อนที่ช่างเปิ้ลทำสีนะครับ พอหลังช่างเปิ้ลทำสีเขียวแล้วก็จะดูมีสไตล์มากขึ้นนะครับ โดยใส่แว่นนะครับ แต่ใส่ได้แค่ในร้านช่างเปิ้ลนั้นนะครับ ถ้าใส่ข้างนอกน่าจะแว่นแตกนะครับ สวยงามครับ CROP TOP FADE นะครับ ของช่างเปิ้ลDIREKBARBER นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องช่างเปิ้ลด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ทรง CROP TOP FADE ของช่างเปิ้ลก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ช่องช่างเปิ้ลนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ